อ่าทีนี้มาม่าประกอบกลับมาแล้ว กลับมาเป็นรถเข็นเดินของหนูเหมือนเดิมแล้ว ให้หนูหัดเดินนะลูก ไหนน้องพีซเดินมาสิลูก อวดอีกันดีกว่ามา อวดอีบ้าลูกว่าหนูเดินเป็นยังไงบ้างมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาหามาม่าเร็วลูก เร็วน้องพีซไม่ร้องสิครับร้องอยู่แล้วน้องพีซมาหามาม่าเร็วลูก มาหามาม่าเร็วมาหามาม่าเร็ว เร็วมาหามาม่าเร็วมาหามาม่าเร็ว เร็วมาหามาม่าเร็วเดินมา เร็ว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 คนเก่งไม่ลองได้ไหมอะมาหามาม่าเร็วเร็ว อืมอืมอืมมาหามาม่าเร็วลูก ร้องอีกแล้วอะไรก็ร้องอะลูกงี้ซื้ออะไรมาให้หนูนี่ก็เสียตังค์เปล่าหมดเลยนะเนี่ยอะไรหนูก็อยู่ไม่ได้สักอย่างเนี่ยลูก มาหามาม่านี่เร็วลูกน้องพีซ พีซครับมาหามาม่าเร็วลูก ดูสิเนี่ย เดี๋ยวอีไม่ชมแล้วเนี่ยลูกอีไม่ชมแล้วรู้ไหม อ่าถอยหลังละถอยหลังแล้วเดินมาหามาม่านี่เดินมาหามาม่านี่เร็ว เร็วเดินมาหามาม่าเร็วมาหามาม่าเร็ว เร็วมาหามาม่าเร็วมาหามาม่าเร็ว เร็วมาหามาม่าเร็ว เร็วมาหามาม่า มาหามาม่าเร็ว เร็วลูกมาหามาม่าเร็วคนเก่ง น้องพีซครับ อ้าวเดินไปไหนแล้วเดินไปไหนแล้ว เดินมานี่เดินมานี่เร็ว เร็วมาหามาม่าเร็ว เอาอีกแล้วหนูอ่ะติดอุ้ม ดูมันดูมัน เป็นอย่างนี้อีกแล้วลูกอ่ะ อ่าอ่าอ่ามาม่ามาอยู่ใกล้ๆแล้วอ่ามาม่ามาอยู่ใกล้ๆแล้วอ่าอ่า อ่ามาม่ามาอยู่ใกล้ๆแล้วมาม่ามาอยู่ใกล้ๆแล้วอ่ามาม่ามาอยู่ใกล้ๆแล้วนี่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  โอ้ยเด็กขี้แงเนี่ยร้องไห้อวดอีเลยเนี่ยร้องไห้อวดอีเลยมีแต่ร้องไห้ร้องไห้เนี่ยมีแต่ร้องไห้ร้องไห้เนี่ย เนี่ยมีแต่ร้องไห้ร้องไห้เนี่ย อ่าพอละพอละวันนี้ไม่เดินก็